เอาดัน ดัน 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 ดันท้ายครับ ดัน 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 อึ๊บ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรนะครับ ขอนำท่านผู้ชมครับ ไปยังไร่ของเราเองนะครับ ไร่ของช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรนะครับ วันนี้เป็น <coughs> คิวกู้ต่อเนื่องนะครับ เป็นเคยเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เป็นคลิปแปลงนี้จะประสบปัญหาหัวมันเน่าครับ หัวมันเน่านะครับ ซึ่งเป็นมันเน่ามีสาเหตุมาจากเน่าน้ำนะครับ หรือว่า มีบางกรณีเป็นการเน่าจากเชื้อรานะครับ จำไม่ได้ว่าเป็นเชื้อราเขาเรียกว่าไอ้ไฟทอปเทอร่าหรืออะไรเนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าของเราเนี่ยนะครับเป็นมัน เกิดจากเน่าน้ำนะครับ หมายความว่าข้างบนมันจะมีสระน้ำนะครับ ที่เขาขุดไว้นะครับ และนี่มันก็ซึมลงมาด้านล่างนะครับ มันก็เลยเป็นสาเหตุนะครับให้หัวมันเน่าเนาะ นะครับ ก็เลยพามาเบิ่งครับ มีคนถามมาเยอะครับว่าทำไมคุณจาตุรงค์บ่เว้าอีสานซะ ผมก็อยากพูดนะครับ อยากพูดยาวเลยแหละ แต่ว่ามันก็ มันมีบางท่านที่ ฟังไม่เข้าใจในภาษาพื้นถิ่นนะครับ ก็เลยใช้ลูกผสมเอาไฮบริดแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ อีสานแน่ไทยแน่เนาะ ผสมกันไปสิแหละ แต่ว่าก็จะบรรยายอีสานไปแหละ มันม่วนกว่าเด้ ภาษาอีสาน นะครับ สรุปท่านจะได้รับชมคลิปนี้ท่านจะได้ประโยชน์อะไรครับ ข้อที่ 1 เนี่ยนะครับ มันที่เห็นเนี่ยนะครับ เป็นมัน อายุ 7 เดือนนะครับ 6 เดือน 7 เดือนนะครับ เป็นมันที่ต้องรีบเก็บกู้นะครับ เพราะว่า มันจะคล้ายๆมันนาแหละ แต่ว่าเรามีระยะเวลาในการเก็บกู้จำกัดนะครับ ไปขายแล้วก็ไม่ขายมัดแป้งแน่นอนนะครับ ขายลงตาม ร้านย่อยนะครับ ซึ่ง เกษตรกรรายย่อยพวกเรามีคือเร่งขายอะ คือไม่มีเงินใช้ก็ต้อง เอามันนี่แหละไปขาย เพราะฉะนั้น ขวบ การที่จะเก็บให้เขาอายุขวบหนึ่งจะไม่ค่อยมีนะครับ ก็จะอยู่สัก 6 7 8 เดือนก็จะรีบขายแล้วนะครับ เพราะว่าเราก็จะกลับไปสู่ธุรกิจหลักเราก็คือไร่อ้อยนะครับ ไฮ่อ้อยเด้พี่น้องเอ้ย เนี่ยนะครับ ก็จะกลับไปเบิ่งไฮ่อ้อยเด้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีมงานนะครับ ลุงคูณเด้อ เอาขุด ก็จะมีอยู่สองคนเนี่ยแหละครับ ที่ช่วยงานในไร่นะครับ มันอายุ 6-7 เดือน หัวเล็กนะครับ หัวเล็กเป็นมันพันธุ์มังกรขาวนะครับ ใส่ปุ๋ยครั้งเดียวเองมั้งครับ ต้นทุนต่ำมากทำมันเนี่ยนะครับ 16-8-8 นะครับ ไร่ของเราอาจจะไม่เหมือนคนทางอื่นนะครับ ทางอื่นอาจจะ 2 เดือน เดือน 2 เดือนแรกอาจจะเน้นไนโตรเจนนะครับ ปุ๋ยสูตรหน้าสูงๆ แล้วก็ สูตรระเบิดหัว นะครับ 3 ถึง 4 เดือนสุดท้ายเนี่ยนะครับ ท้ายๆเนี่ยนะครับ ก็จะใช้โพแทสเซียมนะครับ ตัวสุดท้ายเร่งระเบิดหัวมันนะครับ แต่ของเราไม่ได้เป็นตามสูตรนั้นเป๊ะนะครับ ก็มีเงินเท่าที่มีทำ ก็คือไม่ได้เน้นอะไรมากนะครับ ส่วนใหญ่จะเน้นที่อ้อยนะครับ แต่ว่ามันเนี่ยมันก็เป็นเงินนะ เป็นเงินเป็นทองดีพอสมควรนะครับ เพราะว่าลงทุนไม่เยอะนะครับ นี่กำลังเก็บกู้นะครับ แปลงนี้ประสบปัญหานะครับ หน้าฝนเนี่ยก็คือเน่า หัวเน่า เน่าน้ำนะครับ แต่ว่าไม่ได้เกิดจากเชื้อรานะครับ เป็นมันคือความชื้นนะครับ ในดินมันมีสูงพี่น้อง เห็นบ่ครับ น้ำขังเนี่ย เห็นบ่นั่น ขังมันเลยเฮ็ดให้หัวเน่าครับ มันเน่า เขาเอิ้นเน่าน้ำ ภาษาทางไทบ้านเขาเอิ้น เหม็นตึมๆ เลยนะครับ เหม็นกุบทิบเลยแหละนะครับ เหม็น แต่ว่าถ้าเชื้อราเนี่ยเขาบอกมันสิบ่เน่าเด้ เอ้ย มันสิบ่มีกลิ่นเด้ เออ นะครับ ราคาเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆ นะครับ 2 บาท 80 สตางค์ถึง 3 บาท ราขายในราคามันรวมนะครับ ตันหนึ่งก็ 2,800 ถึง 3,000 บาท ก็ถือว่าสูงอยู่ ส่ำนี้ก็พอใจดอก แต่ว่าซุมเขาเจ้าไปขายนั่นเขาเจ้าก็อยากได้พุ้นเด้ 3 บาท 50 เปอร์เซ็นต์นะครับ เอามาเบิ่งตอนดันนะครับ รถพยายามเนี่ยได้ดันตลอดเด้ ดันเด้ มันออกจากไฮ่บ่ได้นะครับ ราคามันยังถือว่าราคาสูงอยู่นะครับ ถ้าไปขายตามโรงแป้งวัดเชื้อแป้งเนี่ย ต้องมีมัน 30 เปอร์เซ็นต์ ในแป้งเชื้อแป้งต้องมี 4 บาท 20 สตางค์เลยนะครับ แต่ว่าเฮาไปขายน้ำมันรวมเลยพี่น้องเด้อ เอาดันไว้ ดันรถพยายามครับ ดัน ดัน เอาดัน ดัน ดัน โอ้ โอ้ ได้ดันตลอดเลย มันลมครับ เรื่องของเรื่องมันติดลมพี่น้อง มันติดลม มันเป็นอย่างนี้แหละครับ หน้าฝนมัน เราทำเก็บเกี่ยวหน้าฝนมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ถามว่าทำไมไม่ใช้รถไถใหญ่ลาก อันนี้เป็นการเหมือนจ้างกันมา ก็เหมือนให้ช่วยกันนะครับ ก็เขาก็จะมีเครื่องมือมา แต่ว่ารถไถเป็นรถของเราเองนะครับ ก็มาช่วยกัน แต่ว่ามันก็ต้องซอยดันซอยประคองกันอยู่นี่แหละครับ นะครับ สังเกตมันติด มันเป็นหน้าฝนนะครับ มันเอาออกยากครับ เนี่ยทีมงานก็เบิ่งหน้ากันสุกลุกเซ็กเลย
สิถ่ายตอนลุงขน
ลุงคุณนี่ออกทีวีดูเด่นนี่ นี่ โอ้ เราขยันเด้ เนี่ยนะครับ ลุงคูณเนี่ยนะครับ เดี๋ยวตุลาพฤศจิกาเนี่ยนะครับ แกจะประจำหน่วยรถ 10 ล้อเรานะครับ ตอนคีบอ้อยนะครับ ก็ทำกับน้องชายผู้จัดการใหญ่อยู่สองคนนั่นนะครับ ส่วนพยายามประจำรถเกี่ยวข้าวเด้อครับ พุ้น เพิ่นรถเกี่ยวข้าวเด้ นะครับ ครับภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นการเก็บกู้มันสำปะหลังในหน้าฝนนะครับ ซึ่งเป็นมันที่ค่อนข้างจะเน่าเสียเยอะนะครับ เป็น เสียหายจากการเน่าน้ำนะครับโรคหัวเน่าต้องรีบเก็บกู้นะครับ ถ้าไม่เก็บมันเน่าหมดนะครับ ไม่ได้เลยครับ จะไม่ได้ตังค์เลยครับ นะครับ ใส่ปุ๋ยครั้งเดียวเองนะครับ ต้นทุนต่ำมาก 1688 นะครับ ของปุ๋ยทิพย์นะครับ ปุ๋ยจะใช้อะไรก็ได้นะครับ สุดแท้แต่นะครับ ราคา ถูกราคาแพงนะครับ ขอให้เป็นปุ๋ยที่มีมอกก็แล้วกันนะครับ นะครับ กำลังตัดหัวฟันเงานะครับ เอาสิเบือนได้บาทเนี่ยเอาเบือนเบือนรถพยายามเบือนเบือนเบือนว่าได้เบือนบ่ออก เบือน
เบือนเบือน
เบือนมาแม่เราไถไหม
เบือนเบือนเบือนโชว์
มันไปไม่ไหวครับ มันไปไม่ไหวต้องช่วยมันครับ เพราะว่าแรงมัน รถพวกนี้มัน9แรงม้า10แรงม้าเองนะครับ ตัว MU นะครับ MU ถึงลงได้นะ เราจะไม่ใช้แทรกเตอร์ใหญ่นะครับแทรกเตอร์ใหญ่เอาต้องจอดเพราะว่ามัน3 ตันกว่ามันลงแล้วมัน ลงไม่ได้นะครับ เอาเบือนเบือนเบือน จะสู้ออกไป นะครับ นี่ต้องช่วยมันอย่างนี้นะครับ เอาบืนบืนนะครับ บางทีคัดท้ายก็แตกก็มีนะครับ เพราะว่ามันโดนใบมีดของ รถเนี่ยนะครับ บืนนะครับ เอาบืนเอาอย่างให้เอาบืนพี่น้องให้บืนโอ้ยเดี๋ยวรอดมาเนาะ อยู่ซื้ออยู่ตลอดได้รถพยายาม <laughs> นะครับผู้ใดมวลผมกระมวลอยู่คนเดียวเด้อพี่น้องเออนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ยอดที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับ ก็พยายามจะให้เห็นวิถีชีวิตนะครับ ดูนะครับ ก็ดูเอาความสุขของสำราญนะครับ เสร็จจากภารกิจจากการงานนะครับ ก็มาเปิดคลิปของช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรมาดูนะครับ ดูวิถีชีวิตพื้นบ้านนะครับ อาจจะไม่ลึกซึ้งมากในเนื้อหาวิชาการ แต่ว่าให้เห็นวิถีชีวิตนะครับ ดูได้ผ่อนคลายท่านได้คิดถึงบ้านนะครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบนี้ครับ สวัสดีครับ